สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้แม่บุญหลายก็จะพาทุกท่านทุกคน มาชมพ่อบ้านเพิ่นนวดข้าวนวดข้าวหรือตีข้าวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นี่คือข้าวของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นข้าวเหนียวเด้อค่ะก็เหลืออยู่เท่านี้ล่ะค่ะของปีนี้ค่ะ จะสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็คือจั่งเบิดเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเลือกข้าวแกมออกแล้วเพิ่นก็เอามาตีมานวดค่ะ เพื่อจะเก็บไว้กินค่ะ นี่มันบ่หลายค่ะ เพิ่นก็เลยคอยเฮ็ดเอาค่ะ แล้วก็เพิ่นก็มีอุปกรณ์ของเพิ่นที่เพิ่นก็จะใช้ทุกปีค่ะสำหรับหม้องบ่หลายหม้องน้อยๆเพิ่นก็เกี่ยวเอาเกี่ยวมือเกี่ยวมือแล้วเพิ่นก็เก็บมาเรียกมา นวดค่ะ ส่วนฟางที่ ส่วนฟางนี่ค่ะพ่อบ้านเพิ่นก็จะเอาไป คลุมค่ะ ฟางที่เห็นอยู่นี่เพิ่นก็จะเอาไป คลุมต้นไม้ของเพิ่นเพื่อบ่ให้ มันแห้งไวค่ะ เพิ่นก็เก็บไว้จ้ะเรียงเรียงเรียงไว้จ้ะเพื่อจะเอาออกไป นากลางทุ่ง นาทางโค้ง เพื่อคลุม พืชของเพิ่นค่ะ เพิ่นก็เลี้ยงไว้อย่างดีเลยจ้ะ ค่ะเพิ่นกำลังนวดอยู่มื้อนี้ก็คือจะแล้วอยู่ค่ะ เพราะว่าเหลือบ่หลายแล้วจ้า